สวัสดีครับ หลังจากที่หายไปหลายวันเลยทีเดียว มาเก็บไข่กันดีครับ กว่าครับว่าจะได้กี่ฟองครับวันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 65 ฟองแล้วครับผม โอ้ย อยู่ข้างในนู่นอีกเยอะเลย อึ๊บ 66 67 68 69 70 71 72 73 โอเคครับผม วันนี้ได้ 73 ฟองครับ ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับพรุ่งนี้ บ๊ายบายครับผม